สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mindphp ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการสร้าง Email ตอบกลับอัตโนมัติบน Web Hosting ของ DirectAdmin กันนะคะสำหรับวิธีการสร้าง Email ตอบกลับอัตโนมัติ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Autoresponder นะคะ ซึ่งเป็นการสร้างระบบตอบกลับอัตโนมัตินะคะ เมื่อมี Email ส่งเข้ามานะคะ ซึ่งรูปแบบในการตั้งค่าของ Auto Response เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่าผู้ดูแลระบบเนี่ยจะเป็นคนออกแบบข้อความให้ หรือว่าเราเนี่ยสามารถออกแบบได้เองว่าเราอยากจะให้ตอบกลับไปเป็นในลักษณะแบบไหนนะคะ เมนูที่เราจะเข้าไปตั้งค่านะคะ ในส่วนของ Autoresponder ก็จะอยู่ในส่วนของ Email Management นะคะ เมนูที่จะใช้ก็คือเมนูนี้ค่ะ เมนู Autoresponder นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าตารางตรงนี้ค่ะยังว่างๆอยู่นะคะ แสดงว่ายังไม่มีรายการการตั้งค่า เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วค่ะ รายการก็จะมาแสดงที่ส่วนนี้นะคะสำหรับหน้าจอที่เราจะเข้าไปตั้งค่าเราจะคลิกที่ปุ่ม Create New Autoresponder ค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะแสดงหน้าจอสำหรับสร้างรูปแบบของการตอบกลับอัตโนมัติของ Email เรานะคะ ช่องแรกที่เราจะกรอกก็คือช่องของ response address นะคะ คือว่าเป็นชื่อของ Email ที่เราจะให้แสดงเป็นชื่อ Email ตอบกลับอะค่ะ แบบนี้นะคะ ถัดมาในส่วนของ response message นะคะ ก็คือว่ามีการตอบกลับในในรูปแบบของ Email เป็นอย่างไรนะคะ เราสามารถกำหนดได้ที่ช่องนี้ได้เลยนะคะโดยโดยทั่วไปแล้วค่ะ เวลาเราเห็น Email ตอบกลับมันก็จะมีข้อความแสดงด้านล่างว่าไม่ต้องตอบกลับเราคือเอ่อ Email อัตโนมัตินะ แบบนี้ถูกไหมคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันแบบนั้นแหละค่ะ ก็คือเขาก็จะมาสร้างในไว้ในระบบตรงนี้แหละค่ะ ถัดมานะคะในช่องของ Checkbox ด้านล่างก็คือในส่วนของ Send a ซี ซี หรือ เราเนี่ยต้องการที่จะให้ มีการ ซี ซี ข้อความตัวนี้ค่ะ ไปยัง Email อื่นด้วยหรือไม่นะคะ ถ้าต้องการให้มีระบบเนี่ยทำการ Copy ข้อความตัวนี้นะคะ ส่งไปยัง Email อื่นด้วยนะคะ ให้เราติ๊กเลือกที่ checkbox ข้างหน้าตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ พร้อมทั้งระบุ Email ที่ต้องการให้ระบบส่งต่อนะคะ เสร็จเมื่อเราเลือกการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่ปุ่ม Create นะคะ เพื่อทำการบันทึกการตั้งค่าในส่วนนี้นะคะ จะเห็นว่าที่หน้าจอ ตรงนี้นะคะ ก็จะมี Email ขึ้นมาว่า Email ที่ใช้ในการ ตอบกลับอัตโนมัติเป็นอะไรนะคะ ในช่อง ซี ซี ตัวนี้ ซี ซี หาใครได้บ้างนะคะ ในกรณีที่เราต้องการจะ แก้ไขหรือปรับเปลี่ยนการตั้งค่านะคะ ให้เรากดที่ปุ่ม Modify นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะเด้งกลับไปที่หน้าเดิมค่ะ คือหน้าเมื่อสักครู่เลยนะคะ เราสามารถที่จะแก้ไขข้อความตัวนี้ได้ใหม่นะคะ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่ปุ่ม Modify เพื่อทำการบันทึกการปรับค่าแก้แก้ไขข้อความนะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะลบ การตั้งค่าในส่วนนี้ออกนะคะ เราก็สามารถลบออกไปได้นะคะ โดยคลิกที่ปุ่ม select ตัวนี้เพื่อทำการเลือกรายการที่เราต้องการจะลบนะคะ เสร็จแล้วกดที่ปุ่ม delete ค่ะ เพื่อทำการ delete รายการที่เราตั้งค่าไว้นะคะ ระบบก็จะลบรายการออก นะคะ สำหรับการแนะนำวิธีการตั้งค่า Email ตอบกลับอัตโนมัติบน Web Hosting ของ DirectAdmin นะคะ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ